สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีเมษประจำวันที่ 7 ถึง 13 ธันวาคมค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมษเหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะคะ ทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทั้งทางใกล้ทางไกลเพื่อติดต่อประสานงานนะคะ หรือว่ามีงานด่วนงานช่วยนะคะ งานขอร้องต่างๆเนี่ย ชาวเมษเนี่ยก็จะสามารถ support หรือว่าคอยสนับสนุน ให้การงานเหล่านั้นสำเร็จได้นะคะ คุณมีโอกาสได้เที่ยวธรรมชาติ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ พักจิตพักใจด้วยในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการงานก็ถือว่าเป็นไปอย่างเรื่อยๆนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ แต่ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ happy ลงตัว แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ คนรอบข้างก็พร้อมจะสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ใครที่ติดขัดเรื่องเรียนเนี่ยก็จะมีเพื่อนที่พร้อมที่จะติวให้นะคะ หรือว่าการงานที่ติดขัดก็ลองมองหาเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่าบริวารลูกน้องที่คอยช่วยเหลือ support คุณได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะให้คำแนะนำให้กับคุณนะคะ ชาวเมษสัปดาห์นี้จะใจเย็นลงนะคะ แล้วก็ช่างพูดช่างจานะคะ มีรสนิยมที่ดี รู้จักดูแลตัวเอง หลายคนก็จะรักสวยรักงาม เสริมสวยเสริมหล่อให้กับตัวเองในสัปดาห์นี้ เรื่องสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ทำให้ เรื่องของการงานและชีวิตโดยรวมในสัปดาห์นี้ค่อนข้างราบรื่นนะคะ การเงินก็มีโอกาสได้เงินเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเงินจากของขวัญโบนัส หรือว่าได้รับของน้ำใจนะคะ จากคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรักของเราก็ได้นะคะ อาจจะมีการซื้อของนะคะ หรือว่าเป็นเราเองที่จะต้องซื้อของเอาใจคนรอบข้างคนในครอบครัวนะคะ เรื่องของความรักนะคะ คนที่โสดถ้าเกิดเพิ่งเลิกลากันไปกับคนรักเก่าก็มีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่นะคะ หรือมีความรักเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจในสัปดาห์นี้ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสตกลงมั่นหมายแต่งงาน หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ บางคู่ก็จะได้เดินทางเพื่อทำงาน หรือว่าเดินทางแล้วก็ท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ ได้ดูแลซึ่งกันและกันเป็นสัปดาห์ที่ happy นะคะสำหรับชาวเมษที่มีคู่แล้วก็มีความรักครั้งใหม่ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ